ท่านนะครับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในเวลานี้เลยครับท่านครับ เราพร้อมหรือยังครับคุณดี ทุกท่านครับพร้อมที่จะอัปเกรดไลฟ์สไตล์ของท่านไปสู่สังคมข่าวสารยุคใหม่ กับ TOT 3G ของเราครับ
ต้องบอกนะคะว่าอย่าง 3G เนี่ย ถ้าบางคนบอกว่าโห G เชย 3G TOT ก็มีให้ใช้ตั้งนานแล้วจีก็ใช้อยู่มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่วันนี้เราเพิ่มจุด9ขึ้นไป ก็อาจจะมีคนอยากถามจีต่อว่าทำไมไป 4 ไม่ได้เลยเหรอคะทำไมต้องเป็น 3.9 ด้วยล่ะ
3.9 วันนี้ที่ TOT เลือกมานำเสนอต่อคนไทยทุกคนในเวลานี้นะครับ ก็ด้วยหนึ่งนะครับ ความพร้อมของเทคโนโลยีทั่วโลกเป็นอย่างนี้ครับสองก็คือว่าตลาดอุตสาหกรรมผู้ใช้ประชาชนในเมืองไทยมีความต้องการระดับนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็สามก็คือว่า ลายผลิตของอุปกรณ์แล้วก็ device ต่างๆ support ในขณะนี้จนถึง 4.42 เมกะบิตต่อวินาทีเป็นไปแล้ว แต่ว่าถ้าเลยจากนั้นเนี่ย หายากมากครับ อุปกรณ์หายากมาก อีกทั้ง ลายผลิตก็ยังน้อยอยู่ ซึ่งทำให้ราคาแพงครับ
อ๋อ คือตอนนี้ที่เรายังอยู่ในระบบ 3.9 นี่ก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วลายผลิตกลัวโทรศัพท์มือถือของทุกท่านไม่ต้องเปลี่ยนเร็วนะ เสียดายสตางค์เมื่อเพิ่งซื้อมานะคะอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ 3G กันบ้างดีกว่า ตอนนี้ได้ยินว่าพอเปิด 3.9 ปั๊บประเทศไทยจะกลายเป็นอันดับที่ 24 ของโลก อันนี้จริงหรือเปล่าคะที่มี 3.9G เนี่ยค่ะ
ของคุณตีครับ ผมรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็น TOT ที่ทำให้ประเทศไทยนะครับ กลายเป็นประเทศลำดับที่ 24 ของโลกที่มี 3.9G ด้วยความเร็ว 42 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ซึ่งในอาเซียนเองนะครับ มีเพียง 3 ประเทศเท่านั้นที่มีความเร็ว 3.9G ก็คือมีมาเลเซีย อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ครับ
เราก็ต่อจากฟิลิปปินส์เลยเป็นอันดับที่ 4 บอกแล้วมาช้าแต่มาชัวร์นะคะ งานนี้ต้องบอกว่าพอ 3G ปั๊บหลายคนจะบอกว่ามันคือ third generation มันคือยุคที่ 3 แล้ว ยุคที่ 2 เราใช้โทรศัพท์ให้ยุคย้อนกลับไปแบบ-1G หรือ-2G นี่เราปล่อยนกพิราบสื่อสารกันอยู่ 3G นี่เราก้าวกระโดดมาอีกขั้นหนึ่ง อยากทราบว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนยังไงบ้างคะ
ชีวิตของท่านทุกคนนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับว่าชีวิตของท่านต่อไปนี้นับจากวันนี้ไปชีวิตของท่านเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตวิถีชีวิตและสังคมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ คือท่านจะได้เห็น ทุกอย่างเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นนะครับ จากเดิมที่เวลาแห่งการรอคอยเนี่ยยาวนานมากจนทำให้เวลาแห่งความสุขเนี่ยน้อยลงไป แต่ต่อไปนี้ในเมื่อชีวิตเร็วขึ้น1วินาทีของท่านเนี่ยจะทำให้ท่านได้รับสิ่งต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นทุกท่านครับรองรับพร้อมหรือยังครับที่รองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศไทยครับ